สวัสดีครับ วันนี้มาไหว้ องค์ท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับ ขอพรที่วัดเขาลังพัฒนา ที่ลพบุรีนะครับอำเภอโคกสำโรง ดูธรรมชาติร่มรื่นนะครับ ข้างในแต่ข้างนอกจะร้อนนิดนึง
ไหน
เลี้ยวซ้าย เนี่ยเดินเข้าไป เจอจะเจอไหมพญานาคอ่ะ
ไม่ ไม่อยากไปนะ อุ้ยตกใจหมด ไม่เอาแล้วอยาก
เดินไปกับใบดิเร็ว
อยากออกไปแล้วอ่ะ
เร็วเดินไปกับน้องอ้าว ไปละไงนะอยู่ในนั้น เจอเปล่าพญานาคอ่ะ
ข้างล่างมีน้ำเหรอ
อืม
เอ้า ทางไหน ทางนี้
เลี้ยวซ้าย อ๋อน่าจะทางนี้มา
นี่ เขาอ้อมมาทางนี้ก็ได้
เหรอ
แต่ว่าเราโง่ เราอยากมาทางนี้
ไปครับไปดู ลำบวงสรวง
อะไรอะอะไรพ่อ อะไรมาตก
นี่ไงนี่พญานาค อยู่นี่
บูชาปู่ด้านนี้เลยค่ะ ไม่ตกใจหมดว่าอะไร
ฮะ วังพญานาคนะครับ
แล้วอะไรตกลงมา ก็เดินมาอ้อมหอ ดอกไม้บูชาปู่ด้านนี้เลยค่ะ